สวัสดีครับเพื่อนๆผมบาสนะครับผมหรือว่าบาสว่างเราทำอะไรดีนั่นแหละครับผมวันนี้นะครับผมผมจะมาสอนวิธีการแคปรูปใน ไลน์นะครับผมไม่ให้ติดรูปโปรไฟล์ของเพื่อนคู่สนทนาที่แชทอ่ะแล้วก็ไม่ให้ติดชื่อของคู่สนทนาที่แชทแล้วก็ของเราอ่ะแบบเราจะอยากส่งไปให้เพื่อนอย่างอย่างนี้ใช่ปะแต่เราไม่อยากจะแคปรูปแล้วก็แบบมีรูปชื่อโปรไฟล์มีหน้าในมีหน้าโปรไฟล์ไปด้วยทำยังไงวันนี้ผมจะพาทำครับผมวิธีนี้ง่ายมาก ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอปพลิเคชัน ไลน์ เลยนะครับผมแล้วก็เลือกคู่สนทนาที่เราอยากจะแคปหน้าจอไปครับ สำหรับผมผมจะแคปของตัวเองนะครับผม แล้วก็มาเลือกตรงบทสนทนาที่เราอยากจะแคปเลยนะครับผมแล้วก็กดค้าง กดค้างตรง ไหนก็ได้ครับผมที่เป็นข้อความ กดค้างตรงนี้นะครับสำหรับของผมกดตรงนี้แล้วกดไปที่จับภาพนะครับ อ่า แล้วระบบนี่จะให้เราเลือกว่าเราจะแคปถึงไหนนะครับผมผมแคปถึงตรงนี้เลย อ่าจากนั้นให้เรากดไปที่ซ่อนนะครับ เห็นไหมครับผมจากหน้าโปรไฟล์ผมปกติตอนนี้กลายไปเป็นไอ้นกเพนกวินแล้ว ทีนี้เราก็กดจับภาพเลยครับ อ่าเราก็จะได้ภาพแคปหน้าจอที่ไม่เห็นหน้าโปรไฟล์ของคู่สนทนาของเราแล้วนะครับผม แค่นี้เองครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆง่ายไหมล่ะครับบอกแล้วง่ายและทำได้จริง อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ไปให้คนที่ยังไม่รู้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ